สวัสดีครับพี่ตัวโอมไว้ครับ มือนี้กับพ่อกันที่เก่าแล้วครับพี่น้อง มือนี้มาสองคนครับ
สวัสดีครับ
ฮ่า พันเตาพี่น้อง พันแหล่บ่ได้มาครับมือนี้ พันแหล่ไปใส่ก่อน
นั่นแหละติดธุระครับ
พันแหล่ติดตุลาพี่น้อง
ว่า ไปหยังวะ ตลาดพุ่นแล้วครับ
<laughs> ครับพี่น้องไปสีมาเบิ่งหมายเก่าครับมื้อนี้ หมายที่ได้ปลา มื้อนั้นได้ปลาหาตัว <laughs> นี่แหละพี่น้องยิ่งอยู่นี่แต่ว่าช็อตยิ่งบ่ได้จักช็อตเลยมื้อนั้น ได้ปลาสิบเอ็ดกิโลหก เอ้ยแม่นบ่แม่นแล้วเว้ย
อืม สิบเอ็ดกิโลหกขีด
สิบเอ็ด กิโลหกขีด แถวเก่านี่นะครับพี่น้องแต่ว่าน้ำดำๆพี่น้อง คือมีคือเก่ามื้อนี้ แดดกับโอ้ย มีใครดัวมีกะสิมีหน่อยหน่อย มีแน่บ่มีแน่ หึ
เอาเลย ที่เดิม
หมองเก่าเลยสิหมองยิงประคอ
นี่บอก โอ้โหจักป่ายังวะ
ไปไปลุ้นมือน้ำกันพี่น้อง เอาครับพี่น้องกำลังเฮ็ดไม้หมองนั่งอยู่ครับ ก่อไผ่สุดพี่น้องเลย ก็ไผ่บันลงไป พูนอยู่ในน้ำ พัดเตากันแล้ว ทางหมองโปกอูอยู่ ก็ไปลงไปเป็นกอเลยพี่น้อง สุดก็เลยสุดไปอยู่กลางแถบครับ เอาครับพี่น้อง พันเตายิ่งเหรอครับฮะ ใส่ยุ่งเลย ก็ดู ใช่ละคือดินอยู่เลยโมเมนต์เลย โอ้เนี่ย ไอ้ตะงาไม่ตีดูดีดีอยู่พี่น้องเอาทกดู ก่อไฟครับ เม <laughs> อุ้ย เฮ็ดได้บ่ลงเอางานเข่าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้ลงแท้ แน่นอน พูนอยู่กอไฟอันนี้มันหลักอย่างนี่หลักมองหรือหลักอย่าง แม่เรียกก็อยู่คนละหม่องพี่น้องเอ้ยบัด ปลาเดี๋ยวเห็นอยู่เด้แต่ว่าบ่มีแนวขี่ไปครับ ที่ได้ร้อยไปเอาหรอ เฮียจอดไว้ไกลเติบ เดี๋ยวให้พานเตาลงไปเอาครับ โอ้อยู่ กลางกอไผ่พ้นเนาะอยู่ไกลหมดเลย ปลาอยู่ทึ่ง ของ งานบ่ งานเที่ยววะ <laughs> ได้แล้วพี่น้อง
ก้อยแจกเลยเด้อ
ฮะ
ก้อยแจกเลย
เอา สองโลกว่าประมาณ เอาครับพี่น้องเอาขึ้นมาแล้วยกขึ้นมึง
เออ
แม่นประมาณ สองโลกว่า
มันสองหา
ประมาณนี้นะ เต็มสูบเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยแม่นครับ
ดี
ทะลุแก้มข้างพี่ เออ ปลดบัดนี้ เอาครับพี่น้องห้อยเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปเข่าไม้ไม้เลยครับบัดนี้ <laughs> ย่างขึ้นไปหาเลี้ยวละ ไปพี่น้อง เอาครับพี่น้อง เข่าไม้บ่ได้ นั่งดีเลย พัดเตาขึ้นนั่งก้อนยิ่งแล้วอีกตั้งหัก โอ้โหใช่ล่ะ ถือว่าล่ะเต็มเต็ม โอ้ยเห็ดบ่องนั่งบ้านแล้วอยู่ มันแต่ยางมาหอดพี่น้อง โอ้เสียงดีแท้ ปาดโทษก็ได้บ่องนั่งดีแท้ กึบกึบกึบ ใส่
ไปดึงนะ
จับไปใส่
ดึงไปเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันของหยังน่ะ เมียเกี่ยวทางไหนเนาะ ดึงแล้วตึงแล้วพี่น้องเอ้ยกึบกึบอยู่ครับ อุ้ยว่าสิมนเขาไปนี่ไหมมันเสียนหู แม่พูดเหรอพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่อมเห็ดมองนั่งบ้านแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ฟันเตาขึ้นนั่งข้อหม้อแล้วนะข้าวเดียวยิ่งจับเลยเนาะ มันเด็ด ตั้งท่าเลย <laughs> กำลังฟัน ไม่อยู่ไหม แม่มาเห็นหง
มาเลย
ลงปองเลย
เนี่ย
ปองนี่ติ หมวก หมุนยาก หมวกนะโอ้ย <laughs> กำลังเทศบ่งนั่งพี่น้องเอ้ย อันนี้มือนี่อันมองนี่มองพันแหล่ยิ่งเมือน แหม่ใช่ล่ะ มันคือคือกึบยุงทึ่ง
หอยทุกคน
หอยยุงทึ่งสิ งานนี้คิดว่าบริมุดวันเถอะ
ไม่ได้หมดครับ
โอ้ยืนยิ่งนี่มันเหมาะอีกตัวนี้แต่พ่อ พาดแหล่ยิ่งถือตรงมือนี่เออ เต็มเต็มเศร้าหาลูกกัน ย่านจังหน่อยบ่ โอ้ใส่ถุงมือป่ะ บ่เคยได้นี่ตัวนี้ โอ้เสียงกึบกึบอยู่ อ้าวเอา เออบาดนี้พี่น้องเอ้ย บักไงครับครับ โอ้จัดสองแต้มแล้วพันโต ไปอมไว้แล้วอยู่บ่งโอ้ยถงมือก็ได้ ของตี
เหยียบขาด
เนี่ย
เหยียบขาด
เกือบขาด ปล่อยแล้ว <laughs> โอ้ เมื่ออันนี้เดี๋ยวมนปลาพี่น้องเลยเอาขึ้นมาได้บ่ต้องปั่น ปล่อยเลยเด้อเสียก
ไปเลยไปเลย
ยังไงกระดอกเดียว อีหยังเกเรอยู่นี่ นี่
มาถือพี่น้องเลยหมุนเร็วครับคน
เกือบบ่ถือติ
มันขึ้นเร็วไหม
ถอยถอยก่อนพี่น้องถอย ดึงเลย เออ ช็อตเงาเลยช็อตนี่ เงาเหยียดเลยพี่น้องเลย
จับที
พัดเต่าห้ามจับอยู่ ว้ายมันต้องย่างมาหอดเดี๋ยวนี้เนาะ พัดเต่าขึ้นโคโมทั้งหมดดึกเลยวะดิแม่โอ้ย เฮ็ดหมองมันแล้วอยู่ ย่นได้ปะ
ดึงแขนเนี่ย
ต้องดึงคนเหรอพี่น้องเลย เออ อึบลงนี่รถหมด หมดจอบอกหอย เออ นี่ เขาซีโร่บ่นี่บ่เหลีย เอ้ยไป เกือบบ่ถึง
มันลงก่อนเลยแล้ว
เอ้ ยเกือบแล้วพี่น้องเอ้ย
กำลังลงพอดี
เอามันตึง ว้าเกือบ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  เกือบบ่ถือพี่น้องเอ้ย
เบิ้ลบ่ถือเด้
โอ้ วันบ่ถือติ
เสียงจนแต่เสียอยู่
อืม เต็มสองเลยพี่น้อง พระเอกเต้าจัดอีกแล้ว เออ คักขนาด
ดินเถอะไป
โอ้ ยเพีย พูดออกมองนั่งเพิ่นน่ะ มาฮอดเดียวนี่พี่น้องไอ้ยางมาหลังจากที่ยิงปลาตนเอาปลาตนขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาบ่ทันได้ พ่ออมกำลังฟันไม้เห็ดหม่องอยู่ไหม อันเตาตบพะหือว่ะ ถึงแล้วท่านว่าไอ้ดินปวดๆอยู่ปะ คักขนาด โอ้เดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งหน่อยครับ พูดละ ถ่ายคลิปละ แต่ที่ขอนั่งเบิ่งอีกจะข้าวก่อน <laughs> แก้ว
เดอม
ปลดสะดวกบาดเลย
สองแต้มสองแต้ม
สองแต้มแล้วพันเตา ฮะขออนุญาตปลดก่อนครับ ไปครับพี่น้อง ว่าจะไปยิงอีกบ่ได้ยิงหรอกครับ เวลาก็มัดไรแล้ว สามโมงแล้วสุมือกลับบ่ายสอง ปากเอาไปใส่เลี้ยแล้ว บริษัทพ่อเป่งเลยพี่น้องเอ้ยมือนี้ มีแต่พานเตาดึกผู้เดียวครับ ได้สองแต้มพี่น้อง ใส่ละปลา ใส่เลี้ยแล้ว ใส่ตัวนึงไปใส่โอ้โหนะ ขี้เหี้ยขามฟังมากพี่น้องพูดรถอยู่ฟังทั้งพูดครับ ไป ลงเลย ไปครับพี่น้องมาหอดรถแล้วครับ สองแต้ม อือ สั่งเลยบาด มาพี่น้องมาเบิ่งกันว่า ปลาสองตัวนี่สิได้จักโล เอาตัวใหญ่ก่อนสิ เออตัวนี้ตัวใหญ่
เป็นไงกัน
มันใส่แต่ตะตั้ง
สามกิโลแปดขีด
เท่าไหร่
สามกิโลแปด
สามแปดพี่น้องโอ้เกือบสี่มือสั่นดิกๆวะคนหิว
สามกิโลแปดครับ
เออสามแปดเอาตัวนี้ อะไร
สองโลหะ
สองห้า สองแต้มสามแปดสองห้า เป็น แปดกับห้าเป็นสิบสามหกหกสามติ
อืมหกกิโลสาม
แม่นบ่ สามกิโลแปดสองกิโลห้า หกกิโลสามพี่น้องสองตัว โอ้มาตรฐาน บริษัทจักเป่งพยอมมิตรพันธ์เตาไปสัตว์ผู้เดียวครับ พระเอกครับมือนี้สุดยอดครับ ขนาดลูกน้อง
พลาดเลยเด้ เมื่อนมาพลาดไอ้ปลาคอตัวเดียวเด้อันนี้ต้องแก้มือ
เอาครับพี่น้องสองแต้มก็ติเพียงพอแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ายังพอกันไหม ขอบคุณหลายๆครับที่เขามาเบิ่ง <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเข้าบ้านครับ
เข้าบ้าน